สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ ในวันนี้คงก็อยู่กับช่องปิ๊ปปี้ Channel ในวันนี้คงก็อยู่กับเกม Roblox นะครับ วันนี้ผมจะมาเล่นแบบ Lucky Block Battle Grounds นะครับ ไป กดเข้าเกม เดี๋ยวแป๊บนึงนะ โอเค ไป โอ้ ผมได้อยู่สีฟ้าอย่างนั้นเหรอ เป็นไง ผมแต่งตัวดูดิ มีหนูด้วย แล้วก็ใส่ชุดกางเกงสีแดง ชุดสีดำ ไป เปิด ผมได้อะไรเนี่ย กระทาเวท โอเค โอเค เราว่าถ้าเกิดเราไปแล้วเราน่าจะไม่ปลอดภัย เพราะฉะนั้นเราก็จะไปอยู่ดี เดี๋ยวกระทาเวทนี่หน่อย ฮะ มันทำอะไรได้เนี่ย ฮะ มันทำอะไรได้ What the Lucky Block Nucleus อ่ะ80 Robux อันเนี้ย อยากซื้อ Lucky Block Rainbow จังเลย กี่ Robux เราว่าค่อยๆไปค่อยๆไป น่าจะดีที่สุดนะ เฮ้ๆโอเค เมื่อกี้ไม่มีอะไรนะ แป๊บนึง เอ้ยลบดิ โอเค ถือว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้น อันนี้ก็คืออีกา เราฝูงอีกา ช่วงนี้เสลดผมเต็มคอเลย <coughs> ปี้ปล่อยนกอ่ะ โอ้ย โอ้ผมปล่อยอีกาแล้ว มันมาไล่จิกผู้คน ปุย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 2 1 1 1 1 0มาดิ มา มา มาดิ มาดิ ก็มาดิครับ ก็มาดิครับ ก็มาดิ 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 นี่แน่ เขาคนยิง อ๋อคือคนยิงละ เอาพล่า อยู่ไหนอะ มาสู้กัน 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 เนี่ย เอาดิเอาดิ เอาดิเอาดิเอาดิเอาว่าเอาว่าล่ะเอาว่าล่ะฮ่า ฮ่าฮ่าเออ เออ ตายซะอุ๊ยอุ๊ยมีคนถือดาบไล่ฟันเรา แต่หนึ่งนะอุ๊ยอันนี้อะ15 วิ อันนี้9เอาอันนี้ก่อนเอาอันนี้ก่อนถ้าเกิดใครมาแย่งเต็มตัวตาย มาดิมาดิ ไปแล้วไปแล้วไม่อยู่แล้วไม่อยู่แล้วใครจะเอาเอาไปเลยนะอย่ายุ่งอย่ายุ่งก็พอ อี ไอ โอ้ Hey hey boys hey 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 อะ อะหายแล้ว Hey boys โอเคเราไปดีกว่า damage แรงเกินไป lucky block เรามาแล้ว มาเปิดและได้ของสุดเกลือเอ้ยเดี๋ยวผมได้มาตอนไหนเนี่ย lucky block อวกาศอีกอันหนึ่ง เปิดแล้วได้ อันนี้เครื่องแหละเครื่องดูดวิญญาณ ใช้ไม่เป็น มีคากุเนะด้วยไม่เอาคากุเนะอ่อน ไป <laughs> เอ๊ะเราว่าผมจะใช้ดาบมันนี่ดี มันเป็นดาบที่ยังเถื่อนอุ๊ย งื้อ ตายซะ ตายซะอุ้ยเขาได้เขาพิเศษอย่างนั้นเหรอแกบินหนีไม่ทันหรอก แกจะต้องตายทุกคนอะไรอ่ะเอ้ามาดิไฟกันปะ ไม่นะดาบฉัน ดาบฉัน ดาบฉัน ไปเปิด ได้มีดธรรมดา อุ้ยมีดนิฟแทงรัว อู้ดิ มาหาฉันจะไปไหน มาดิ มานี่จะลงไว้อย่างนั้นเหรอ ห้ามลงห้ามลงนี่เนี่ยตาย ตายซะ ดูดาบแทงรัวขนาดไหนมีดอะ มีดแทงอย่างรัว มาเดะ ฉันพร้อมที่จะฆ่าแก และฉันจะแทงแกให้ตาย ยังไงล่ะ โอ้ โอ้คนนี้ดาบแรงโอ้โห โอ้ยกระโดดกระโดดยองยองยองเย่กันเย่กัน หนี โอ้ บอกว่าเราจะไม่ตาย ปิ้ว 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 ไปแล้ว lucky block มาแล้ว โอเค เปิด เปิดดิ อ่ะ เปิดได้อะไรอ่ะ ฉันได้เลยน่ะ โอเคไม่เอา ของอ่อนมาก ฉันอัดไปกี่นาทีแล้ว โอ้โหฉันอัดไป6 นาทีแล้ว ไปฆ่าเลยฆ่าคนจะต่อ อีเอาดิเอาดิเอาดิมานี่มาฉัน มีคนให้กริชบล็อกเราจะต้องไปฆ่าเขาคนนั้น โอ๊ยอะฆ่าเขาฆ่าเขาสวยสวย อ่ะเออเออเอาดิเอาดิฮะโอ้ โอ้ชิต สมกับชื่อคลิป เล่น Roblox แบบ Lucky Block Battle Ground และตายอย่างน่าสงสาร สมกับชื่อคลิป อันนี้อะไรอ่ะ อุ๊ย เฮือฉันแข็งแรงทนทาน ใครจะตีฉันก็ตีไม่เข้า ลองตีมาดิ จะตีฉันไม่เข้าหรอก ใช่ไหม จะตีฉันเข้าไหม คลิปนี้ก็ขอจบไปเท่านี้เจอกันใหม่คลิปหน้า ยี่ เจ้าหนูถือระเบิดวิ